สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีตอนเช้านะคะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเพื่อนๆทุกคน มื้อนี้ยายแจ่มสิพาเลาะข้าว ข้าวป้าเลาอั่นเหลืองแล้ว เตรียมที่สิได้เกี่ยวแล้ว โอ้ย เป็นไข้บ่ทันได้เซาพี่น้อง เป็นหวัดอยู่สามสี่ห้ามื้อบ่ทันได้เซา อุ้ย มันคือมีน้ำอยู่นี่ อืม ป้าว่าอั่นเกี่ยวข้าวออกแล้วมาเอาปลาขอนพะนะ มีแต่ปลาดุกพะนะ เบิ่งน้ำกระเพื่อมอยู่แหม น่าสิมีหลายอยู่ น้ำบ่ทันได้บก น้ำหลายอยู่ ซึ่งเพราะว่าเกี่ยวข้าวออกจากน้ำ อื้อ นั่นน่ะ ข้าวเลาล้มใส่น้ำแล้วเกี่ยวออก ต้องรอน้ำบกแล้วเบิ่งน้ำกระเทือนอยู่ปลาน่าสิหลาย ปลาบ่อนพี่น้อง ปลาน่าสิหลายอยู่เดะนี่ เลาว่ามีแต่ปลาดุกมาเอาเด้อพะนะ ยังเหลือน้ำอีกหลายอยู่พู้นน่ะพู้นน่ะพู้นน่ะเห็นบ่ บ่อนอยู่พู้นน่ะ อายา หลายแท้ แต่ว่าแถวนี้มีแต่ปลาดุกเด้อปลาขอน ปีกายคือกัน ได้เป็นกะคู่กะแข้งน่ะ ข้าวก็เริ่มสิได้เกี่ยวแล้ว ป้าเลาปูลานอยู่ <coughs> พู้น เพิ่นก็เริ่มไปไร่ไปนาไปเบิ่งข้าวแล้วพี่น้อง เริ่มสิได้เกี่ยวข้าวแล้ว ต่างคนก็ต่างไปทุ่งไร่ทุ่งนาไผมัน มีแต่ผู้ข้าวงามงามเด้อมื้อปีนี้ ลุงเลาก็ไปนาเตรียมเกี่ยวข้าวเลาแล้ว โอ้ ข้าวป้าคืองามแท้ ท่วมหัวเลยนี่ ย่างลงไปท่วมหัวเลยเดะนี่พี่น้อง อือ เกี่ยวออกจากน้ำ พู้นเลากำลังปูลาน โอ้ย น้ำหลายอยู่เนาะ หม้องนี้มันน้ำบ่ฮอดเนาะหม้องนี้ หม้องนี้น้ำบ่ฮอด บักค้อเป็นหน่วยบ่ปีนี้ป้า
บ่ เป็นห่างๆแบบ โอ๊ย ได้พอมันบ่ครบสองสามงา
อันนี้สิตีเองตินี่
ก็ว่าสิ
งี้เหรอ
ตีเองนั่นล่ะมันมันแหนมันล่มใส่น้ำน่ะ
อืม
ก็เลยเกี่ยวออก
มันคือบ่พร้อมกันเหรอ มันคือเหลืองอยู่ไร่เดียวนี่ กับไร่เทิง
อันนี้เฮาหว่านแต่เดือนพฤษภานี่เนี่ย
หว่านก่อนติ
เออบัดนี้หมู่นี้เฮาหว่านมิถุนาเด้
อืม คนละเดือน
แม่น ใช่
ถ่ายคลิป ต้นไม้นี่มันตายติป้า
แม่นน้ำเสียเหงามัน
หั่นโอ้ มันตายปีนี้ติ
ตายปีกาย
ปีกายบ่ทันเอาลง
ตายหลายตัวปีนี้มันพูดก็ตาย
อืม
ตายหกเจ็ดต้นพุ่น
ต้นไม้เป็นหยังใหญ่แล้วมันคือเป็นจั่งซี้
บ่เลื่อยไม้สิได้เลื่อยไว้ละ
ย้อนแสงแต่เช้าพี่น้อง
เป็นย้อนหยัง
เป็นปลาเป็นตาหลายเนาะป้าเนาะ
ฮะ
ปลาเป็นตาหลายนะ
หลายอยู่เด้ล่ะ
เนาะ
จังว่าถ้าถ้าเกี่ยวนี่จังว่าเขามาเอาเด้อสันนี้ยังบอกกันเด้
ย่างมาหันมันเป็นนั่น มันบ่อนแหมอยู่หม้องหันแหมเออ
หลาย
มันสิลงบ่นี่ลมลมมา
ลงเขียน ฮะ
ป้าคือบ่เฮ็ดหลุมไว้มันสิลงบ่ลมมา มันเซาลงแล้ว
เขาอ่ะ
บ่ อือ ปลานะ
ป้า
แม่น
มันสิลงไปใส่น้ำฝนบ่มี
อืม
มันบ่มีแล้วล่ะ
มันก็สิอยู่นี่ล่ะติ
อืมมันอยู่ในนี่ล่ะ
น้ำยังเหลือหลายอยู่
อืมถ้าเมื่อใดฝนตกมันก็สิลงไปโฮมกันนี่ล่ะหม้องใดน้ำหลายก็ลงไป
อืม
บักลองใส่หลุมพุ่นมันได้อยู่เดะล่ะได้พอได้กินอยู่ใส่โลดซั่นดอกใส่เพชรบ่เป็นติหลุมดิน
เฮ็ดเป็นเลาหั้น
บ่มีละ
บ่หากินหม้องของคนอื่นเลาเป็นนิสัยจั่งซั้น
เออ
เฒ่ากบเอฟอะนะ
เออก็ดีแล้วล่ะ
เออ
บ่จิกลิกจกหรอก
เออ นิสัยบ่เพิ่นแม่น
อืม
แม่นเห็นบ่อั่นป้าบอกปีกายเลาก็บ่มาเอาเดะ
อืม
เลาบ่กินของคนอื่นเลาว่าเกรงใจเพิ่นเพิ่นก็กินอยู่คือกันพะนะ ป้าเลาก็หาเป็นหมดนั่นล่ะพะนะ เลาเฮ็ดเป็นหมดนั่นล่ะพะนะ
เฮ็ดบ่เป็นเฮ็ดบ่หาบ่เป็นปลาน่ะเลี้ยงปลาน่ะก็ซั่นเอิ้นเอิ้นให้หมวยมาเอาดิ
แต่ ข้อยบอกว่าอั่นเจ้าก็ไปใส่ให้ ให้แบ่งให้เลากิน เฮ็ดแล้วก็แบ่งไปให้เลาก็ได้ตั่ว เลาบอกไปเอาว่าจั่งซี้เลาก็บ่มาเอา
สิเว้าเลี้ยงไร่เลี้ยงนาเนี่ยปูปลาจกหลอกยามคืนมันสิบ่ออกมาพู้นแหล้ว
หาทอง อืม
ดีบ่ดีมันบ่ออกมาให้เลยแหล้วมีแต่เจ้าของออกมาหางเที่ยหางเที่ยก็บ่มาดอก
อืม อั่น ผู้นั้นนั่น กินของคนบ่เป็น
อืม
มีแต่ของพี่ของน้อง แต่ของนายอุก็บ่ลงมาหา ป้าหมวยพาหาจั่งค่อยลงมาเอาปีกายนั่น
ก็อันหาเกี่ยวนี่ค่อยมาเอามันหม้องใดมันมีน้ำมันต้องมีล่ะเราเราก็เหยียบมันตายหมดอ่ะ
เออ
คุณน้องแต่มันให้เนี่ยเราให้เราทางเนี่ยปีนั้นเราก็ไปมวยทั้งสี่คู่ห้าคู่เนาะมาเที่ยวเลยจ้ะ
ติ
มวยเอาไปเฮ็ดปลาแดกแม่เปียงบ่ข่อยเฮ็ดบ่เป็นมานะโอ้ยเที่ยลงสาบ่เหลือจักตัวจะว่าไผกิน
<laughs> มันเฒ่ากบมามื้อหนึ่งอยู่ว่าอั่นเอางัวมาผูก โอ๊ย มื้อวานน้ำปลาวาฬใสใส มื้อนี้ขุ่นขุ่นสงสัยคนลงปลาพะนะเลาว่า
จั่งซั้นแหล้วบ่มี
มันก็มีคนเอาอยู่แล้วล่ะป้ามันบ่มีคีนเฝ้า
ม มีมันมีจั่งใด
ค่ำมามีแต่เข้าห้องล่ะเฒ่ากบเอฟอะน่ะ บ่มีเลาะทุ่งเลาะท่านำเพิ่นดอก
อัน
ได้กินข้าวใหม่แล้ว ใกล้สิได้กินข้าวใหม่แล้ว
จั่งว่าเขามาเกี่ยวให้ พอดีของหมดพอดี
โอ้ นาป้าเลาห้าสิบหกสิบไร่พี่น้องพู้น สุดลูกหูลูกตา ปีนี้สิมากินปลาอยู่ สิคุมสกบมาเอาปลาไร่นี้อยู่นี่
เออนั่นล่ะจะค่อยมาเอาเด้อ มาหากินเลยบ่ได้ว่า
อืม ป้าเลาบ่แพง เลาบ่ว่า แต่ว่าคนหานั่นบ่มาหา
คนหากินบ่เป็น
<laughs> คนหานั่นบ่กล้ามา
แต่อันตะหลองใส่แปลวมาเฮ็ดกินได้ไม่ใหญ่ปอกูขี้คร้าน
<laughs>
เฮ็ดสู่ลูกสู่เต้ามึงกินโลด
พู้นไร่นาสวนผสมเลา มีเทิงกล้วย มีเทิงบักหุ่ง ซุอย่างซุแนว ใกล้แล้วพี่น้อง ใกล้ถึงฤดูกาลเกี่ยวข้าวกินข้าวใหม่แล้ว อื้อ ข้าวเลาก็งามอยู่ เทิงทางนั้นเทิงทางนี้ ห้าสิบหกสิบไร่ เขาเจ้าบ่อึดอยู่บ่อึดกิน บ่แม่นนายายแจ่มเด้อพี่น้อง นาอั่น พี่น้องอั่นร่วมบ้าน พี่น้องร่วมบ้าน บ่แม่นนายายแจ่ม สวนตรงข้ามกันนี่ ตรงข้ามกัน อันนั้นสวนบักสีดา นี่ล่ะพี่น้องบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนา เช้าเช้า ตะเว็นกำลังขึ้น บ่แม่นเช้าดอก แปดโมงแล้วล่ะ ทางนั้นก็สิเป็นข้าวเหลืองอร่าม ทางนี้ก็สิเป็นสวนฝรั่งยายแจ่ม คนก็สิหลั่งขึ้นทุ่งไร่ทุ่งนานี่ ถนน ถนนไปไร่ไปนาเดะพี่น้อง พู้น คนขึ้นไปทำรั้วทำสวน ปลูกมัน หน้านี้ปลูกมันกับเกี่ยวข้าว จักหน่อยก็สิเกี่ยวข้าวออกก็สิแม่นปลูกมัน อืม เที่ยวทางบ่ขาดสายเดะพี่น้อง ถนนเส้นนี้ ยามมื้อเช้านี่ขึ้นไปบ่แม่นทางไปซอดบ้านใดเดะนี่ ทางขึ้นอั่น ขึ้นไปนา ขึ้นไปไร่ไปสวนเพิ่น นี่ คอนกรีตแล้วก็เสาไฟฮอดพู้นเลย บ้านยายแจ่มจะอยู่ นี่เป็นทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็เป็นสวน บ้านเราก็จะอยู่ในสวน อืม ยามคืนก็นอนนี่ล่ะ โดดดีดงอยู่นี่ล่ะ